โอเค ประมาณนี้พอ กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Frosplay นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น CSGO เหมือนคลิปที่ผมเล่นเมื่อวานแล้วเราจะใช้แค่มีดทั้งเกมโดยใช้แค่10 kill อะไรกันเนี่ย ตายเลยแฮะ จะตายเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่เพียงแค่ใช้มีดให้ครบทั้งเกม เดี๋ยวขอรีบ นิดนึง นิดนึง3 kill แล้วต้องครบ10 kill แล้วผมก็จะปิดคลิป หมายเลข2ไม่เอา ตัวนึงอยู่นี่ เออ5 kill ละ5 kill 5 kill นี่ เฮ้ย นี่ผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะดิโอ้ my god นี่คลิปสุดท้าย คลิปนี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับก็ นะ ผมเก่งไม่ใช่อะไรหรอกครับผมผู้เล่นผมเป็นคนเล่นไม่เก่งโอเค ผมเป็นคนแค่เล่นเกมไม่เก่งก็อย่าหาว่าผมกาก ผมแค่อาจจะเล่น CSGO ไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกปะล่ะ ครบ10 kill โอเคเราไปหาปิดฉากกันดีๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับวันนี้อยู่ ไว้พบกันใหม่นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย